อ่ะเอาจำ ไอ
เฮิง อืม เวลา บ่แขวงนี้กากูลาที่ไหนบ่ซออันอย่ากินหิน น้องแก้วอยู่มานี่กาตึงวันไอ้ยังมาแสนนี้กาโศกตุก ปีก็เลยสุดนี้กากำกึดสหาตัวกำซ่อนเวนก้อยมัน บ่ลังอันที่จะยุบ หูเย็นกันจะเตะนี่กาเตรียมไปเหมือนกันและเอ็นจังนำ ไปได้ กับเปื่อนที่ไหน จากเจ้า เสียยาหมอกตา วัน ยัง อืม ตัวนี้กาคนงามยามเมื่อนายได้มานั่งกลางหาม ปะใส่พี่น้อยวิทย์จันนายอย่าไปจมจังข้าฮักนายตื่นตึง กำฮักมีเป็นสามม่อนโดยการจะลากขึ้นก้อยละอ่อนน้อยแตกตึง จีมและนอพี่น้องมีการมีงานวันนี้จ้างซอจ้างปีมานั่งกลางหาม มาปะใส่ตัวนายงามสัตตาหันหัวอกบอลั่นคึดตะกี้ก็มาโตยจ้างปีสี่สามมาแผ่วกลางกลางปอสะดุดดังคึดแมวกับหัวปลามากับหนูปุกมากระดึกตีหันของลำ วาสนาของข้าจัดแล้วได้มาปะแม่มนตาคำบกองมาซัดตาหันกำฮักปอยลันออกปากดังอื้อเสียได้ตัวนายคำเป็นของขายละกาโมกหมื่นปลายไอ้ก็หมายอย่าซื้อ จีน และนออย่าเมื่อตัวข้าได้มาปะมาพบกันว่านายเป็นนกมายาบกใส่ตังบอกองตัวข้าได้มาซัดตาหันไข่มดติดหลังตึงไข่กังติดแล นายเอาไอ้กะตึงเอากันก็เป็นยำเต้าก็อย่าเป็นเบาเขือแจรูปร่างผิวพรรณนายอสังมาแน่สั่งไข่จุกเกาแห่แหวนง เป็นดีให้ถามตัวนายสักกำในวันนี้นายอย่าเปิงใจภัยชอบคนใกล้กาว่าคนไก่ชอบภัยในบอกข้ามาแน่นแน่นอย่าเอาเจ้าเจียงใหม่กาว่าเจ้าลำพูนอย่าฮักยังปากจูนกาว่ายังก้นเงิน จีน และนอถึงนายมีผัวก็จะไล่หัวละเป็นตุเป็นพระอ้ายไม่จ้าเคสิกแต่ว่าไปอยู่เมืองฝรั่งอังกฤษอ้ายมาอย่าติดเอามานอนป้องคังจะอยู่อังวะหรือตะก้งหงสาอเมริกาและเมืองฝรั่งจะลวงสุดไปอยู่กัวงาจ้างข้าอย่าตีสิวมังจีเอา เป็นดีค่อยถามตัวนายสักกำลูกหัวตั้งหลังจ้างบ่มีแต่บอกันว่าเปิงใจอย่าเป็นเมียจ้างซอเหมือนคนบัวลานเขาจ้างอู้เจียอู้ตัวแม่กันบัดได้คานเหมือนเฮากินลาบฟานแล้วบัดได้ใส่เพียง ก่อน แน่นอน เสียงแหบมันจะได้
ก็บ่ได้อันใหญ่ไม่รู้
เออมันไม่ได้เป็นเสียงใหญ่
อืม